คือว่าเมื่อก่อนน่ะเพิ่นเพิ่นอยากหาหยังแม่ที่ว่าเพิ่นตีตัวเองน่ะ
ลงคือเก่าเนาะ
จักเพิ่นกินข้าวบ่อิ่ม
โอ
อื
้
ม
แม่บ่ได้เฮ็ดกินมาให้ตอนแลงเลย
อื
ตอนค่ำ
ม
เอ้าอันได้ซะแบบกินบ่อิ่มก็บ่ได้บอกให้เฮ็ดอีกบ่คือเพิ่นบ่โหเลย
เพื่อสิเฮ็ดเนาะ
อืมเฮ็ดบ่ทัน
อืมเฮ็ดบ่ทัน <laughs> หัวแล้วหัวแล้วหันหน้ามาพี่หัวกะ
อยากให้แม่ดีบ่น่ะ
อยากเบิ่งเลย ให้แม่บ่
โอ้ยคนหิวข้าวเนาะตื่นมากินบ่ทัน
รอได้เหยเนาะ <laughs> กราบสบายดีเด้อ เอฟ ซี เบิดสุขุสุคนเนาะมื้อนี้ก็มาหา
เด้ อ เอฟ ซีเบิดทุกทุกคน
น้องสาเพิ่น
มื้อนี้ก็มาหาน้องสาคือเก่าคือเดิมเนาะพี่น้องมื้อนี้ก็เป็นมื้อ
อื มกิน อัดสบายดีเด้อแม่
สบายดีแม่
โอ้ยกินข้าวแล้วบ่นี่
กินแล้ว
อืม
สบายดีน้องสาเดี๋ยวสามออกไม้สามคำเนาะ
สบาย <laughs> เพิ่นต้องดินบุญบ่คืนนี่
บ่บ่ได้ดึง
อืม
ดึงไปแน่นะ
หนาวบ่นาง
ยังบ่อันเพิ่นบ่ฮู้บ่
โอ้อยู่จะไปอยู่แต่ว่ามื้ออื่นมื้ออื่นพุ่นว่ะ
คือว่าได้เนาะลมคืนนี่เนาะทั้งลมทั้งหนาวเด้
อืม
วันนี้บ่แม่นบุญว่ะ
อืมหาเพิ่นดินอยู่เนาะ <laughs> อ่าหนาวส่ำคืนนี่บ่ลงแล้ว
ถ้าลงไปเที่ยวเด้อตอนประมาณเที่ยงเนาะ
ยาเพิ่นออกออกกำลังกายเด้
แม่น
ออกกำลังกาย
หนาวแฮงบ่นางคือบ่ใส่ถุงมือถุงตีนให้เพิ่นเนาะ
หนาว
บ่ได้ซื้อ
ห่มผ้าเอาห่มผ้าอุ่นเนาะอันนี้ก็ลงบ่นี่ร้านผู้ละ
อืม
กินมันนี่น่ะ
ลงจักรอบแล้วมื้อเช้านี่
อืม
มีคนหลายบ่
บ่ยังบ่ได้ลงมื้อเช้าลงวานนี่
มี อืมคนมาขายเครื่องหลายบ่วานนี่
ลงแต่วานนี้
ขายมีแต่ของดิบ
ดินกลางเว้นนี่แหละ
เพิ่นขายอยู่นอกบ่คือขายอยู่ในวัด
ขายอยู่นอก
กลางคืนกับบัดหนาว
นี่นะ
อา
พี่พี่
ในวัดมีแต่หมากและลูก
มักตะลูด
ไม่ใช่ชื่อกัน
อ๋อ
แดงกับสิ
เพิ่นยังจมอยากไปหน้าอยู่บ่
บ่ได้จมมัน
อืมไปแล้วบ่ได้ดินบุญแน่เนาะกลางคืนหนาวเด้หนาวลมอู้ๆก็บ่ไปแล้วเนาะ
ได้ไปแล้วบ่จม หาเสื้อแขนยาวมาไหมไปหาเสื้อแขนยาว
แม่บ่ได้ไปไสบ่ซะมื้อนี้
บ่ได้ไปไสแต่ในมื้อนะ
อื
อืม
ม
มีวานมื้อนั่นแหละเพิ่นชวนไปพาไปเบิ่งก่อนว่ะคืออยากไปแท้ว่ะ
ไปไสนะ ไปไสนะ
ไปนา
แล้วพาเพิ่นไปบ่
ไป
อืมแล้วไปเพิ่นเฮ็ดหยังซะไปอะ
เฮ็ดหยังไปก็ขึ้นอยู่เที่ยงนะย่างแล้วไปทางนั้น
เพิ่นอยากไปเยี่ยมพ่อพ่อเพิ่นบ่สบายแต่บ่ฮู้ว่าทางพ่อเพิ่นเซาแล้วหรือยังเนาะ
เออ
เอาแล้ว
โอ
อืมเป็นไข้บ่
้ก็ดีอกดีใจเนาะ
เพิ่นนอนนอนหลายโลดงัวเขาสวนมักทั่วมักแตงหมุนเบิดมันนอน
ชวนใกล้ๆกันบ่
สวน
อืม
หมากกำลังเป็นดกเนาะ
กำลังเป็นแนวทั่วนะ
อ่า
หมากซอยมันย่างอยู่ไปงัวเฮ็ดเวียกให้
บ่ได้นวดอันยาให้เพิ่นบ่
บ่ได้นวดให้
อืม
ลุกมาได้ก็ไปนอนอีก
คันว่าอากาศร้อนดีอย่างหนึ่งแต่ว่าอากาศหนาวนี่น้องเพิ่นจะแบบว่าเส้นเอ็นขนาดคนบ่เป็นหยังก็ยังแบบสั่นเนาะสาวบัว
ต้องห่มผ้านั่นล่ะ
ไหวพี่นะ
<laughs>
ยังกำลังนอนกำลังนอนม่วน
อืม
อืม
อืมกินแล้วก็เพิ่นเพิ่นกินข้าวเช้าแล้วเพิ่นก็นอนนอนต่อ
กินข้าวเช้าแล้วก็ปลุกแต่เช้าก็ปลุกขึ้นมากินข้าว
อืม
จะให้เพิ่นกินเป็นเวลาเนาะ
คำว่าร้อนนั่นลุกแต่เช้าอยู่มันหนาวแล้วลุก
อ๋อบ่ติเพิ่นเนาะสะบัวอากาศเย็นนอนสบายนอนม่วนเด้
โอ้ แม่น ห่มผ้าเด้
แม่นๆ
ก็คืออันทางน้องเพิ่นไปนี่เพิ่นย่างไปบ่ย่างไปนะ
ย่าง
เก่งได้สะบัวเอ้ย
บัดขาขามาก็ย่างมา
ย่างมา
อืมบ่ได้นอนพุ่นเนาะ
ข้อยให้เพิ่น ข้อยให้เพิ่นซ้อนรถนำเพิ่นบ่ซ้อนเพิ่นย้านตกรถเพิ่นหลาบ
เอ้าเจ้าไปบ่ซะ
ข้อยไปตามเพิ่น
อืม
ข้อยบ่เห็นเพิ่นอยู่เรือน
<laughs> เบิ่งหยังอะล่ะ
เบิ่งหยังน้อนี่ทางวัดเพิ่นก็บ่เปิดเสียงพิณเสียงลำเนาะคันเพิ่นได้ยินนี่เพิ่นฟ้อนได้สะบัวเอ้ย
พอดบ่ซะ
ข้อยมาเมื่อก่อนกับสาวทองนี่เพิ่นฟ้อนย่อยๆอยู่
มื้อนี้แหละนำเรื่องเนาะหมอลำเรื่องมาได้
บ่แต่ว่ามื้อนี้เพิ่นยังบ่ทันได้เปิดเนาะปกติถ้ามีงานบุญเพิ่นสิเปิดเนาะ
อื
เปิดเสียงเพลงแต่ว่ามื้อนี้สงสัยเพิ่นยังบ่แล้วเวียกเพิ่นเนาะ
ม ได้เวียงเพิ่นก็นั่นแหละ
แม่น
สิบ่แม่นเวลาทางน้องเพิ่นดุ
แม่นนี่แหละ
อืมอากาศหนาวแน่เนาะ
หดหน้าหดหลังสิได้
อืม
คันว่าเพิ่นบ่ห่นบ่จักสิเฮ็ดหยังเนาะเพราะว่าเส้นเอ็นน้องเพิ่นนี่แบบว่ามันยังยังนิ่งบ่ได้เนาะ
แม่น
ต้องต้องนวดได้เลยนี่เนาะ
แม่น
พี่พี่เดี๋ยวพี่โอ้ยหน้ามาเออ
อืม
อืม
โอ้ยแล้วทางนี้
พู้นแหละช่วยๆพู้นแหละจั่งลงไปเด้อ
แม่นประมาณเที่ยง
มื้อนี้ขัวหมี่ได้นี่ขัวหมี่สิเอาลงไป
โอ้ยมา
อัน
แม่นเอื้อย
โอ้ยหนา
แจก
มาถ่ายเจ้าแล้วเอื้อยก็สิเมือขัวหมี่ต่อเพราะว่าให้สว่างเพิ่นขัวท่า
<laughs> แล่นมาก่อนขัวหมี่
ถ้าลงไปซอยเอื้อยเด้อ
มีน้ำ
ลงไปเอาเด้อ
แจกน้ำพร้อมเลย
ได้ยินบ่นางพุ่นแลข่อยแล้วพุ่นแล้วข่อยสิลงบ่ฮู้ว่าจักโมง
แจกอยู่ใช่นะ
อยู่วัดนั่นแหละ
อยู่วัดเด้
ขัวหมี่
กำลังเฮ็ด
ตัวก็ลงไปเอาเห็ด
แล้วตอนใดก็
มีน้ำนำ
มาตอนนั้นเราลงตอนนั้น
เอามา แม่นซำ
อ้าวบ่จักได้เห็นชาวเป็นลอยกันย่างเข้าไปเลยนะ
ซำละสาวบ่ลงก็ถือถือมาให้ละสาวพร้อมนี่
นี่ๆคันเห็นอีนายบัวนี่นี่นี่อีนายนี่
โอ้ย
ชื่อแล้วโลดนี่
ของข้อยซะเฒ่าจัก <laughs> ซำละสาวบ่ลงนี่ถือมาให้ละสาวนำเด้อเอื้อยสิเอาให้ เพิ่นก็ลงบ่สวยๆเพิ่นก็ลงบ่
ลงอยู่บ้านนี่ก็ลงพุ่นน่ะ
ลงไปย่างลิ้นเนาะเพราะว่า
อืม เพิ่น แม่แม่ก็ตามหลังทั้งน้องเพิ่นลงนำ
ตามหลัง
อืม
จันรถ
อืม
เวลารถเด่นเลย
แม่น
แล่นไวเนาะย้านเพิ่นหลีกบ่ทัน
ถ้าเข้าในวัดอีหลีก็ไคอยู่มีแต่ย่างเอาเนาะเพราะว่าอยู่นำทางน่ะย้านรถ
เจอท้าวเพิ่นขึ้นมาพู้นแหล้วขึ้นมาตามเพิ่นแหล้วเนาะ
ขึ้นมานำกันนะ
อืมอยู่เฮิงบ่เพิ่นลงไปกะ
ก็บ่เฮิง
อืม
เขาชวนขึ้นมาก็ขึ้นมาโลดแล้ว
บ่
พอได้นั่งเมื่อมันก็มาโลดแหละ
บอกง่ายอยู่เด้เพิ่นก็เนาะ
สบายอยู่
ฮักชื่อหันนี่ขึ้นมากินนำบ่
บ่ได้ซื้อหยังได้ลงไปว่า
ลงไปเบิ่งแหล้วเนาะอาหารหูอาหารตาเด้ซะ
แม่น
เอาหยังก็เอาได้ก็
อาหารหูอาหารตาเนาะเห็นแล้วก็แบบ
มาซื้อขนมเพิ่นแม่สุกคือเก่า
โอ
อื้ ม
<laughs> หันข้างเออเขาซื้อให้
กะเจ้าก็มาขายเอ่ออิหยังเสื้อผ้านำบ่
ยังบ่ทันมาบ่
คือบ่คือบ่เห็นเนาะ
อาจจะเป็นมื้อนี้
บ่ได้ลงไปเลย
ข้อยยังบ่ทันลงวัดเลยมื้อตั้งแต่เมื่อวานนี่
มื้อวาน อืม
น้องสาเอ้ยหันหน้ามาทางพี่ดูหานาง
<laughs> หันมาพี่
เออ
โอ้ยเห็นนะ
เออห้องเพิ่นก็รู้จักเนาะหันมา
แม่นยังใครกูเอิ้นเจ้าอยู่นี่เอิ้นเจ้าไปหันปั๊บโลด
<laughs> แต่เก่า
ลงไปหา
ตอนอยู่หน้ามีแต่หันหน้าเข้าหา
ลงไปหาเลือกกระโปรงอยู่วัดเนาะ
ฮู้บ่เอื้อยนี่ฮู้บ่
มื้อนี้ อ่าสาวบัวเด้อนี่เด้อ
บ่ฮู้ ลงเอาขวมีเด้อมื้อนี้เด้ออยากกินหลายให้หลายอยากกินน้อยให้น้อย
แม่น
อยากกินน้ำหยังน้ำแดงน้ำเขียว
<laughs>
<laughs> ชาวบ้านชื่อมาแล้วบ่
คือแล้วเดี๋ยวเพิ่นสิให้ลูกชายเพิ่นเอามาปะไว้เรือนสาวปนมันใกล้มันจะง่าย
เออ เพื่อนไผน่ะ
เรือนสาวปนพอแบบถึงเวลาลงมันจะง่าย
เอ้าอันบัดเวลาลงก็ใช้รถลงบัดเดียวรถเป็นหยัง
ข้อยบ่รู้
หรือว่าตั้งไว้หั้นน่ะบัดเวลาลงก็เราจั่งเอาลงมาไว้นี่ก็บ่มีไผเผาคือเก่า
ยังบ่รู้ว่าสิเป็นจั่งใดเนาะ
แม่
หนาวเนาะนาง
ช่องใหญ่ก็แจกบ่เนาะช่องใหญ่เดะ
เจ๊แล้วว่าเขาเขาเคยเจ็บอยู่
เขาว่าเตียง
ว่าเสียงน้อยเพิ่นก็แจก
นะ
อืม
บ่
บ่ฮู้คือกัน
ยังบ่รู้เนาะเราก็แบบว่าบ่ได้ถามหมู่เนาะสาวบัว
แม่นปกติคือได้ยินคือว่าแต่เราบ่ได้ลงไปลุ่มเนาะ
แม่นเราก็บ่ได้ลงวัดเนาะ
แม่น
เดี๋ยวสักหน่อยเราจั่งลงบ่ลงเบิ่งเนาะว่ามีไผแหน่
<laughs> ก็เจ้ากำลังอัน
เอ้ายิ้มผู้เดียวบัดนี้เอ้า
ตั้งอันนั้นเด้เนาะ หันหน้ามาพี่
ยิ้มกับเอื้อยเอ้อ
เอ อหันหน้าปั๊บรถ
อวยเห็น
กลัวเอิ้นสาวหลายอีก <laughs>
อวยมาอวยมา
หันมาพี่
เออ
เอออ๋อจักหันนี่เด้ข้อยบอกเจ้าหันเจ้าบ่ได้หันเลยนี่
เออฮู้แล้วบัดนี้ แม่น <laughs> แต่ก่อนเนาะอยู่นาเนาะมีแต่หันเข้าผาเอิ้นมีใดกันนั่นอ่
แม่น
เริ่มงามขึ้นแล้วเด้
า แม่นมื้อวานนี่ก็ลงโบสถ์แล้วเนาะแม่เนาะอืม
คือว่าเมื่อก่อนน่ะเพิ่นเพิ่นอยากหาหยังแหน่ที่ว่าเพิ่นตีตัวเองน่ะ
ลงคือเก่าเนาะ
จักเพิ่นกินข้าวบ่อิ่ม
โอ
อื้ ม
แม่บ่ได้เฮ็ดกินมาให้ตอนแลงเด้
อื
ตอนค่ำ
ม
เอ้า อันได้ซะแบบกินบ่อิ่มก็บ่ได้บอกให้เฮ็ดอีกบ่คือเพิ่นบ่โหเลย
เพื่อสิเฮ็ดเนาะ
อืมเฮ็ดบ่ทัน
อืมเฮ็ดบ่ทัน <laughs> หัวแล้วหัวแล้วหันหน้ามาพี่หัวกะ
อยากให้แม่ดีบ่นะ
อยากเบิ่งเลย ให้แม่บ่
โอ้ยคนหิวข้าวเนาะตื่นมากินบ่ทัน
รอได้เหยเนาะ <laughs> รอแล้วเนาะไปให้แม่
ลงไปหาซื้อกระโปรงงามเด้ออยู่วัดเด้อยันว่าเพิ่นมาขายหลายคนเนาะลางเทื่อมีตัวที่เจ้ามัก
ชวนไปเฮือนสาวแป้งเมื่อวาน
ชะ
สะแป้งเพิ่นยังขายอยู่บ่
เฮ็ดหยังล่ะ
ไปไปเรื่องของก่อนนี่ก็มีแต่เสื้อเล็กน้อยเครื่องเล็กน้อยมันบ่มีว่ะ
เพิ่นยังขายอยู่บ่แม่
อื
เสื้อผ้า
เครื่องเครื่องเล็กน้อยได้
ม
อ๋อ
มันมีเครื่องผู้ใหญ่เลย
ต้องพาเพิ่นพู้นแหละไปตลาดพู้นแหละ
รอให้เพิ่นแข็งแรงก่อนเนาะเพราะว่าย่างยังบ่นั่นปานใด
แม่น อืมอยู่บ้านเราก็เจ้าบ่เลยนั่นเนาะ
แม่นบ้านเรา
ก็เจ้าคอยอั่นบ่ได้คอยเอามาขายหลาย
บ่ค่อยใส่กระโปรง
แม่นต้องอยู่ตลาดใหญ่
กระโปรงวัยรุ่นเนาะน้องสายเราบัดมีแต่กระโปรงคนเฒ่าแบบเพียงหน้าแข้งนี่เพิ่นบ่นุ่งเนาะ
<laughs> จักแหล้วข้อยบ่เคยนุ่งก็อันนั้นจักเทื่อข้อยนุ่งตั้งแต่ยังน้อยพู้น
กระโปรงเพิ่นกระโปรงวัยรุ่นเด้กระโปรงสั้นๆน่ะ
อืม
ก็มื้อวานมื้อซืนนั่นไปตลาดกับสว่างก็คืออยากซื้อมาให้น้องเพิ่นแต่ว่าหากย้านบ่ถูกใจเนาะเพราะว่าถ้าเพิ่นบ่ถูกใจเพิ่นบ่นุ่งเด้
แม่น
ก็เลยโอ้ผู้ดียากเนาะ
เออ ต้องเลือกเอง
ลองให้เพิ่นเลือกเองใครแน่แล้วหน้าตาเพิ่นตื่นมาทุกมื้อนี้หน้าตาสดใสทุกมื้อเนาะ
เอิ้นก็หันปึ๊บโลดเนาะ
แม่นแม่นบ่นาง
ไหวพี่นะไหวหนา
ห่าจักเด้พี่น้องเอ้ย
เออไหวมา
<laughs>
<laughs> หันยิ้มเลยเด้
ว่าสิเอาข้อมีมาให้บัดยังบ่ทันแล้ว
พรแพทย์นี่บ่ได้ใช้เลยเนาะแม่เนาะ
บ่ได้ใช้
เออคือบ่ซื้อมาให้น้องเพิ่นใช้แหน่ยันว่า
มีอยู่ของร้าน
อืมหากเพิ่นบ่ได้ใช้บ่
เพิ่นยังบ่อยากแต่ง
อืมบ่แบบพรอีหยังนี่แบบมันเป็นของอันของเด็กน้อยใช้แบบของนั่นแหน่วัยรุ่นใช้ก็บ่แม่นอัน
เพราะว่า บ่เพิ่นยังบ่อยากทาหยังเดะ
อืมแต่ก่อนได้ซะแม่
ตอนนั้นน่ะลูกมาหาท่านได้กินข้าวชอกหาแนวทาเราได้
อืมแต่แต่ยังดีดีผู้ใดแม่
วันนี้
โอ้บ่อยากเว้าไอ้เนาะ
แต่ก่อนนะโอ้ยบ่ได้เว้านะ
อืม
สีเล็บนี่ทาตลอด
มีแต่เครื่องสำอางเพิ่นแหน่เนาะหลาย
แม่ เอาเงินให้บ่ได้ยังไปซื้อแต่เครื่องสำอางทาหน้าทาตาแล้ว
อ่า
แต่ก่อนนะ
เป็นคนฮักสวยฮักงามกว่าน้องมะนาวอีกเนาะ
สวยจะหน่อยผู้ใดได้เวลาผู้ใดสิลงเนาะ
ถ้าว่าเพิ่นได้ยินเสียงพิณเสียงแคนเพิ่นอาจจะลงไวอันนี้แบบมันสะม้อยเนาะคือ
มื้อสุดท้าย เชียร์หน้าฮ้านโลดเด้อ
คันได้ลงแล้วบ่ได้ไปซ้ำ
บ่บ่อยากขึ้นมาเนาะ
อืม
ขึ้นมาก็เดียวชวนเขาอีก
อืม ดอกแรงก็ถือผ้าแป้ลงนำ
เพราะว่าอัน
พุ่นแหละรอบเที่ยงพอเพิ่นได้ยินเสียงรถเสียงบ้านอื่นมาเพิ่นสิรู้เนาะ
<laughs>
แม่น
เพราะว่ามันตอนตอนเช้านี่มันยังสงัดอยู่รอบเที่ยงบ้านอื่นมาหลายก็เสียงมันก็สิแบบรบกวนเนาะเสียงยั้วเยี้ยยั้วเยี้ยแล้วบัดนี้จักเสียงปักเลอเสียงอิหยังสารพัดแล้วบัดนี้เนาะ
นอนอยู่หัวแจกเลย
เพิ่นสินอนบ่หลับ
แม่นตอนกลางคืนบัดเสียงหมอลำเรื่องเสียงเพิ่นเปิดตู้เปิดหยังเนาะ
อืม อันนี้เด้สาแม่เพิ่นโทรมาอยู่บ่มื้อบุญมื้อศีลนี่
บ่ได้โทรจักเทื่อ
เงียบกิ๊บ
เงียบ
อืมเพิ่นมีลูกใหม่แล้วเนาะ
มีแต่ทั้ง ลูกสาวเพิ่นแหละโทรลงไปหา
อืม
คันบ่โทรก็บ่โทรจักเทื่อเดะ
เคยกกเพิ่นน่ะเนาะ อื
บ่
ม
มีแต่เพิ่นโทรลง
ยันว่างานบุญงานศีลนะอ้าวเอาเงิน
บ่มีจักเทื่อดอก
บ่ยันว่าฝากเงินให้ทางลูกใช้มีแต่เอานำแม่ตู้เนาะ
บ่มีดอก เพิ่นพอได้แต่เติมมันเกมให้ลูกสาวเพิ่นนั่นแหละ
อืม
อืม
พอได้แต่ลูกสาวเพิ่นขอบัตรนั่นแหละ
อืม
อืมอืม
บ่พอสิได้แบบว่าเพื่อผู้น้อยนำเนาะ
แม่น โดย
ว่าแล้วก็ผู้ใหญ่มันขอนำมันได้เนาะ
แม่น
<laughs> ถ้าคอน่ะได้อยู่เนาะแม่เนาะ
ไล่อันใส่โทรศัพท์เพิ่นนั่นแหละ
ขอเรื่อยเด้เพิ่นก็เลยให้
อืม คือว่าเนาะภาระหลายเนาะ
อืม
อยู่พุ่นก็แบบการใช้จ่ายหาหาผู้เดียวซ้ำจักบ่แม่
หาผู้เดียวหาแต่ผัวเมียเมียเพิ่นเอาลูกบัดนี้
อืมเอาแบบคือเราไปให้เฮียนให้หยังเดะซะ
ไปเรียนหยังนะ
แม่นแบบเอาลูกไปผากไปหยัง
ไปผาก
เพิ่นมีลูกสองคนลูกเพิ่นน้อยฝากกันหลาย
ไปผากผู้ใหญ่แล้ว
นั่นเด้
อืมยันว่าไปผากไปเฮียนสิ
ผู้ผู้น้อย ไปเรียน
ไปผู้เดียว
ไปผู้เดียวผู้น้อยผู้ใหญ่เติบ
ก็ยังอีกผู้หนึ่งก็ต้องได้เอาคือเก่าเพิ่นน่ะ
อืม
ผู้น้อยทันได้ไป
ผู้ใดใหญ่ผู้ใดเนาะใหญ่อีกก็เอาอีกก็
แม่น
ยากคือเก่าอีกแล้ว
เพิ่นบ่เอาดอกอันนี้เพิ่นทำหมันเด้อ
เออ
ทำมันเลย
ก็คือลูกเพิ่นทั้งเบิดสี่คนเนาะ
อืม คือว่าได้เนาะหลายคนเลยเนาะ
สี่จ้ะเนาะ
แม่นทางนั้นก็สองทางพี่ก็สอง
ผัวเพิ่นให้ทำหมันหั้นนะมันหลายคนเด้อ
อืม
เรียกว่ากินยาบ่ได้เด้
เออคือว่าแหละเนาะ
อืม
กินยาบ่ได้
บางทีก็ลืมเด้
ลืมบ่เจ้าน่ะ
อิหยัง <laughs> อ้าวเว้าเพิ่นแล้วว่าซำลืมก็มีอีกเนาะ
<laughs> ลืมหยังอะนะ
แบบว่ากินยาบ่ได้นะกินแต่ก็เป็นไข้เป็นหยังจ้อย
อ๋อแพ้ยา
เออ
เข้านะ
เนาะ
กินบ่ได้
บ่ได้ซักบ่ซะ
ชักก็บ่ได้คือกันได้
แพ้เฮ็ดจั่งใดก็แพ้
อืมแพ้อีกเอ้อเนาะ
คือว่ามันยากเลยไล่ลูกไล่เลย
อืมทำมันตั้งแต่อันเอาลูกออกพู้นแหล้วเนาะ
น้องสาบเจ้าหนาวบ่หนาวก็นอนห่มผ้าอีกโลดนะ
พี่หันมาพี่หานงอกปั๊บโลด
เออ
<laughs> หันมาพี่
ไหวพี่ลูกไหวไหม
เอ อ
ไหวไหมเออ
เออจักอ้อยแล้วบัดนี้เนาะพี่น้อง
เออนั่งอยู่นั่นแหละ
ช่วยอีกจักหน่อยประมาณคือสิหล่นอยู่ดอก
เรื่อง
เอ้าเผื่อเฮาอันผัดหมี่คั่วหมี่ได้ซะ
เชยขึ้นผม
โอ้คือสิบ่แล้วง่ายเที่ยงข่อยว่าสิแล้วนะ
เผื่อสิแล้ว
เชยขึ้นเชยผมขึ้น
เพราะว่าตอนนี้ยังยังบ่ทันได้ขัวจักห่อเลยเนาะ
แม่นกำลังขัวน้ำตาล
อืม
แล่นลงมาปะเพิ่นเลย
ปล่อยให้สว่างเฮ็ดท่าสว่างเยี่ยมบ่แล้วเพิ่นก็เลยขัวก่อนเนาะเพราะว่าอยู่หลายคนกับผู้เดียวเฮ็ดคือเก่าเพราะว่าบ่มีเตาเนาะบ่มีเตาบ่มีหม้อ
กระทะน้อย กระทะน้อย
แต่ว่าอาศัยเปลี่ยนกันเด้
เพื่อนเพิ่นบ่มีเด้เพิ่นบ่ซื้อมา
ข่อยลืมบอกสาวบัวถือมาแต่เฮือนเจ้าเนาะ
โอ้เพื่อนข่อยบ่มีมีอันเดียวเอื้อยข่อยใช้อยู่หน้าพู้น
กระทะ
<laughs> แต่กี้เพิ่นนอนนาเนาะบ่ได้ถือมา
เอาเห็นน้องเพิ่นอาการดีขึ้นเรื่อยๆก็ดีใจนำเนาะสาวบัว
อยากนอนต่อบ่นี่ แม่น
บ่นอนง่ายแล้วหวันตาซื่นเลย
อืม ตาชื่นแล้วก็มีแต่เตรียมตัวลงพู้นแหล้วเนาะ
ยังแหละ
ลงดินนี่แหละงานบุญพู้นแหละ
พุ่นแหละฮอดเดียวเพิ่นได้ยินแล้วเพิ่นลงเองเพราะว่าตอนนี้ยังเงียบเพิ่นบ่นั่นดอก
อืม
แม่น
อีกอย่างมันก็ยังเช้าอยู่นะแม่
แม่น
พู้นพอแบบว่ามีแขกคนเริ่มมาหลายพุ่นแบบว่าเพิ่นเปิดเสียงปักเลอเพิ่นสิไปเองเพิ่นดอก
โอ้ย
อ่า
เพราะว่ามันใกล้เรือนเนาะแม่เนาะจั่งใดมันก็ต้องไป
แม่น หลังคือสั่งนี่
ดังขนาดอยู่ทางเหนือก็ยังดัง
บัดเพิ่นเปิดนะ เฮขึ้นมา
อืมสิง้อตอนสองโมงสามโมงเด้อเนาะ
อืม
แม่น
ลงไปดิเพิ่นก็สิเชียร์หน้าฮ้านบ่นี่เพิ่นอายบ่ปกติแล้ว
จักแหละบ่ยันว่าคือแต่ก่อนว่าแล้วเก่งมาแล้วแต่ท่านเป็นหยัง
อืมเอ้ามื้อนั้นเด้ซะคือว่าสาวลายว่าหยังเพิ่นเต้นอยู่ในบ่
เห็นน้ำเฮือนนี่เห็นแล้ว
อ๋อเพิ่นเพิ่นได้ยินเสียงพิณเสียงพิณอยู่วัดแต่เพิ่นเพิ่นเต้นกับสาวทองมาเห็นเพิ่นแบบว่าอยู่เรือนมันได้ยินเสียงพิณเด้เพิ่นก็ย่อยๆอยู่
อ้าวว่าเห็นเจ้าเด้ซะน้อง
เพิ่นเต้นแบบว่าเต้นรำบาดแล้วก็ย่างไปนำหั้นน่ะ
อืมยันว่าเพิ่นอายเจ้า
อ๋อเพิ่นแบบมักม่วนแบบเป็นจังหวะหั้นน่ะเป็น
<laughs> มาอ้วนเป็นจังหวะแม่นบ่น้องสาเฮ้อ
ให้สาวบัวพาเต้นก็ได้เนาะ
ข่อยอยากขี้อายอยู่
โอ้หยอกน้องเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะอาก็สิบ่รบกวนน้องเพิ่นเฮาก็สิเมื่อเฮ็ดเวียกต่อเนาะสาวบัวมาเยี่ยมน้องเพิ่นเนาะ
แม่น แล้วลงเอาเด้อ ลงเอาเด้อขวบนี้
โดยค่ะ
ไปให้น้องพักผ่อนกัน
ไปสบายดีเด้อแม่
สบายดีเด้อ
โดยสบายด
สบายดีเด้อ
ี
มาเยี่ยมมาคอยนะคะ
น้องสาเด้อเมื่อก่อนเด้อบัดนี้เด้อ
สุขภาพเข้มแข็งเด้อขอบใจใดๆมาเยี่ยมมายาม
โดยโดย โดย สบายดีเด้อน้องสาหันหน้ามาดู
ให้ดีให้เซาไวๆเด้อ
เลย
โดยโดย
ขอบใจเพิ่นผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นก็
ก็โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะมื้อนี้ก็มาเยี่ยมทั้งน้องสาเพิ่นแต่เช้าๆพ่อแม่พี่น้องเอ้ยอ่าปล่อยให้ทั้งอ่าสาวอันวางเพิ่นขัวมีถาเนาะทางเฮาก็มาหาน้องชาเพิ่นแล้วก็สิไปช่วยทั้งสาววางเพิ่น ก็ทางน้องเพิ่นก็กินข้าวแล้วก็นอนอีกเนาะ ถือว่าหากระตื่นแหละเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะก็เห็นทางน้องเพิ่นอาการดีขึ้นก็ทางเฮาก็ดีใจหลายหลายเนาะ ฮะจังใดก็ ผู้แหละ สิได้อัน เมื่อซอยเสาบางเพิ่นเนาะ ขัวมีพัดมีสิได้อ่า ลงมา เตรียมหรือว่าสิลงมาเจก เพราะว่ามื้อนี้ก็มีงานบุญประเพณี นานๆมีเทื่อหนึ่งเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะบุญกองข้าว อ่าบ้านโคกใหญ่หรือว่าบ้านของชาวบัวเองนี่แหละเนาะ อ่านี่แหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเห็นทั้งน้องเพิ่นอาการดีเห็นทั้งเฮาก็ดีใจ อาจังใดกับชาวบัวก็สิได้กลับก่อนเนาะก็ฝากติดตามในเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะฝากกดไลค์กดแชร์พอมีกำลังใจหรือว่าถ่ายคลิปลงไปเรื่อยๆเนาะชาวบัวก็สิได้ขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี